คุณเคยตัดสินใจบางอย่างที่ทำให้เสียใจภายหลังไหม ในอาณาจักรสวรรค์ มีชาวสวรรค์กลุ่มหนึ่ง กบฏต่อพระเจ้าผู้สร้างพวกเขา เพราะอยากเป็นพระเจ้าเสียเอง และมีอำนาจของพระองค์ พระเจ้าจึงขับไล่เหล่าวิญญาณชั่วและซาตาน หัวหน้าของพวกมัน ซึ่งทรยศพระองค์ ออกจากสวรรค์ลงมายังโลก พวกมันทำให้โลกทั้งใบหลงผิดจวบจนทุกวันนี้ แต่เวลาของมันเหลือน้อยเต็มที พระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจเหนือกว่า และวันหนึ่ง พระองค์จะทำลายพวกมันเสีย บนโลก อาดัมและเอวาคอยดูแลรักษาสวน พวกเขาสามารถกินผลไม้จากต้นไม้ทุกต้น ยกเว้นต้นที่พระเจ้าสั่งห้าม พระเจ้าเสด็จมาใช้เวลากับพวกเขาอยู่เสมอ มีงูตัวหนึ่งฉลาดกว่าสัตว์อื่นๆที่พระเจ้าสร้าง มันพูดกับเอวาว่า จริงหรือที่พระเจ้าไม่ให้เธอกินผลไม้ในสวนนี้ เอวาตอบว่า ไม่ พระเจ้าให้เรากินผลไม้ได้ทั้งหมด ยกเว้นจากต้นไม้ที่ทำให้เรารู้ดีรู้ชั่ว พระเจ้าบอกว่าอย่ากินผลไม้หรือแตะต้องมัน ไม่เช่นนั้นเจ้าจะต้องตาย งูพูดว่า ไม่จริงหรอก พระเจ้ารู้ว่าถ้าเธอกินมัน เธอจะฉลาดและกลายเป็นเหมือนพระเจ้า และเธอจะรู้ความแตกต่างของดีและชั่ว เอวาเห็นผลไม้ดูน่ากิน และจะทำให้เธอฉลาด เธอจึงกินผลไม้และส่งต่อให้อาดัม เขาก็กินมันด้วย เมื่อพวกเขากินผลไม้ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป พวกเขารู้ตัวว่ากำลังเปลือยกายอยู่ จึงรีบไปหาใบไม้มาปิดบังเรือนร่าง เมื่อได้ยินเสียงพระเจ้าเดินอยู่ในสวน พวกเขาก็หลบซ่อนตัว พระเจ้าเรียกหาชายนั้น เจ้าอยู่ที่ไหน อาดัมตอบว่า ข้าได้ยินเสียงพระองค์ ข้าจึงซ่อนตัวเพราะหวาดกลัวและเปลือยกายอยู่ พระเจ้าตรัสว่า ใครบอกว่าเจ้าเปลือยกายเล่า เจ้าไปกินผลไม้จากต้นที่เราสั่งห้ามหรือไม่ อาดัมตอบว่า ผู้หญิงที่พระองค์ประทานให้ข้าเป็นคนเอาผลไม้มาให้และข้าก็กินมัน พระเจ้าจึงตรัสกับเอวา เจ้าทำอะไรลงไป เอวาตอบว่า งูมาหลอกลวงข้า และข้าก็กินผลไม้นั้น พระเจ้าพูดกับงูว่า เจ้าได้ทำสิ่งที่ชั่วร้าย เจ้าจะถูกสาปแช่งมากกว่าสัตว์อื่นๆ เจ้าและเชื้อสายของเอวาจะเป็นศัตรูกัน เขาจะทำให้หัวของเจ้าแหลก และเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของเขาฟกช้ำ แล้วพระเจ้าตรัสกับเอวา เจ้าจะตั้งครรภ์และเจ้าจะคลอดลูกด้วยความเจ็บปวด สามีของเจ้าจะเป็นนายเหนือเจ้า สุดท้ายพระเจ้าพูดกับอาดัม เพราะเจ้าไม่เชื่อฟังเรา แผ่นดินจะถูกสาปให้มีหนามและวัชพืช เจ้าจะต้องทำงานตรากตรำเพื่อหาอาหาร และเมื่อเจ้าตาย เจ้าจะกลับคืนสู่ดิน ซึ่งเราใช้สร้างเจ้ามา จากนั้นพระเจ้าประทานเสื้อผ้าเพื่อปกปิดร่างกายที่เปลือยเปล่าของพวกเขา แล้วส่งพวกเขาออกไปจากสวน พระองค์ตั้งทูตสวรรค์ให้เฝ้าสวนนั้นไว้ เพื่อไม่ให้มนุษย์เข้ามากินจากต้นไม้แห่งชีวิต หากทำเช่นนั้น พวกเขาต้องอยู่ในความทุกข์ทรมานตลอดกาล มนุษย์และงูได้นำการกบฏและความแตกแยกมาสู่โลกที่ดีงาม แต่พระเจ้ายังคงรักสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้า ให้ความหวังอะไรกับคุณ